สวัสดีครับผม ออกเวรเสร็จก็รีบกลับบ้านกันครับ วันนี้ก็เช้าวันเสาร์นะครับ ออกเวรก็ 9 โมงเช้าก็รีบมาเปลี่ยนชุดเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ ก็ออกจากค่ายกฤษศรีวราก็ 10 โมงเช้านะครับ ก็จะเดินทางไปถึงบ้านผือประมาณสักก็ 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงนะครับ ก็ 5 โมงเที่ยงไปถึงบ่าย 2 ประมาณเกือบบ่าย 3 นะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์กับเวฟคู่ใจเหมือนเดิมนะครับ ระยะทางก็ประมาณนี้นะครับ 350 กิโลเมตรนะครับ ดูจาก GPS นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้คนบ้านไกลนะครับ เราก็วิถีชีวิตคนบ้านไกลทำไงได้นะครับ เรามันเลือกไม่ได้นะครับ ก็อีกเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับ ที่เราที่อยากจะ move on นะครับ ว่ามันไกลบ้านก็มีภาระครอบครัวอะไรต่างๆ ที่ต้องกลับไปดูแลนะครับ นอกจากงานประจำแล้วนะครับ ถ้าใครได้มีโอกาสทำงานใกล้บ้าน ก็ถือว่าเป็นความสุขนะครับ เป็นลาภอันประเสริฐ ซึ่งผมก็ดีใจด้วยนะครับ แต่สำหรับคนบ้านไกลก็อย่าเพิ่งท้อนะครับ เราก็ทำงานเก็บเงินสู้ไปนะครับ มันหนทางข้างหน้ามันก็อีกยาวไกล ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ ก็ขับรถด้วยความระมัดระวังครับ ก็อยู่ที่ประมาณนี้ 80 90 แต่บางทีก็ 100 อยู่นะครับ มันต้องทำความเร็วนะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มเข้าสู่หน้าฝนนะครับ แต่ว่าพฤษภาแล้วฝนก็ยังไม่ตกนะครับ ก็น่าจะตกนะครับ ก็ยังดีนะครับ ถ้าหน้าหนาวก็หนาวนะครับ ถ้าร้อนก็ร้อน ฝนก็เปียก ตามวิธีคนสายซิ่งมอเตอร์ไซค์ก็คงจะเข้าใจนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ยังไงก็กลับมาสวัสดีครับ